มีหนึ่งปลาไปกินนำกันบ่
สวัสดีค่ะพี่น้อง พบกับช่องแก้มสกาวเดือนลำเพลิน Official ค่ะมาแล้ว
อันนี้มักไว้เนาะให้เบิ่งอยู่
ข้อยซื้อปลาข่อมาไว้
ตื่นเช้ามา
แม่น
พอแหลมหามาปลาข่อบ้านบ้านเรานี่เดะ
โทรมาถามแล้ว ใครจะเอาอะไรบ้าง
ข้อยซื้อมาสองร้อยแล้วให้สี่ตัวมีตัวบักใหญ่
กาแฟกระฟอกชาขอกชาเขียว
ก็คือเราหาเองทุกมื้อเลยบ่น่ะปลาเนี่ย
แม่น
เรามาได้หลบสามสิบปี
เราก็สะสมเราก็สะสมเพื่อสิไปใส่บั้งไฟเทื่อเดียว แล้ว
อ๋อ <laughs> จุดบั้งเดียวเบิดแอดแลด
จูดขึ้นบั้งเดียวเลยติบ่เนี่ย
เห็นพอกินแบบไม่แห้งใจ
<laughs>
เฮ็ดพอโดนกินข้าวได้ก็ดีใจเนาะ
อืม
คือสิยังมีชีวิตอยู่ต่อไป
อา มาว่าดีแท้ <laughs> เจ้าก็ดายเนาะ
แม่ใส่เสื้อนี่คือคือว่ะ
คือหยัง
คือหลวงพ่ออยู่วัด
โอ้ <chuckles>
คิดฮอดแต่พระแต่เจ้าไปเนาะ
อีหลีเดะ
โอ้
โอ๊ย หายใจออกหายใจเข้าเนาะ
อันนี้ก็ตีเข้าวัดหมด
ก็ผ้าเหลือง ผ้าเหลือง ผ้าเหลือง <chuckles>
การเข้าวัดนี่เราสงบสติอารมณ์ได้
ติ
มันทำให้ใจเรามีสุขเย็น
ติ
การเราสิเฮ็ดหยังก็มีสติ
อืมสาธุ
เออ
พุทโธ พุทโธ
อืม
ไปเฮ็ดสังฆทานบ่
สาธุ
<laughs>
<laughs>
เรื่องโลกไม่จะพูด
พุทโธ จันโท
ผู้เจ้า
พุทโธ พฤหัสโธ
อืม
ศุกร์โธ
เสาเจอกัน
เสาร์ไปหาเลย
<laughs>
<laughs> ว่าแล้วตั่ว <laughs>
เออได้เด้อเนาะเฮ็ดตลกได้เนาะ
เออ
พุทโธ
ตลกเออ
พฤหัสโธ ศุกร์โธ วันเสาร์นัดเจอที่รีสอร์ทเลย
เออ
เบอร์กับ
<chuckles>
เจอกันนะตากะเต่ง
ที่นี่
เออกัน
โอ้ยอยากกินส้มผักบัดนี้เนาะคิดยาก
ท่านไหม
พัก
คัน
มื้อแลงมีตลาดบันเมี่ยงบ่น้อ
บ่เจ็บตีนช่วงนี้เล็บขบ
โอ๊ย
เล็บตีนเก้ขบ
มื้อแลงวันหยัง วันเสาร์ โอ๊ย วันศุกร์
โอ้ยว่าซั่นสมพักแซ่บแซ่บแซ่บอยู่เนาะแต่ว่ารอบนี้บ่ได้กินดอกเล็บตีนบ่
เอาได้จักรูปเลยเดี๋ยวนี้ บ่
<laughs> โอเค
ยี่สิบเก้ามีนานะครับ เริ่มเดี๋ยวเสร็จงานพ่อเอก
โอ้บ้านนาโพว่ะบ้านอิงเท่าไหร่ก็สามสิบตุลาแล้วเนาะ
เสร็จ สามสิบตุลาของข่อยยี่สิบเก้ามีนา
อืม
เดี๋ยวจะเริ่มขายบัตรแล้วนะครับ
เอาฮอปปีเลย
เอา
ของเจ้าพฤศจิกามันติ
ปีต่อไป
ของเจ้าไป
หกเก้าเจ็ดตุน
เอา
ของเจ้าเจ็ดหกเก้าตุลา
เก้า
ปีนี้หกแปดค่ะคุณพ่อ
ตุลาพฤศจิกานี่ล่ะ
พฤศจิกาปีนี้ด้วยเนี่ย
เออ
อ๋อปีนี้หกแปด
บ่ปีหน้าแหม
คือฤดูกาลหน้า
เอาปีนี้หกแปดเองเนี่ย
เอา
ปีนี้หกแปดเด้
หกแปดเบิดปี
เอาก็ปีนี้หกแปดพอเอ้ย
โอ้หกแปดเป็นว่าอุปเลย
โอ้
หกแปด
เพราะปีฤดูกาลนึกว่าจะปีใหม่
ค่ะ
<chuckles>
เออฤดูกาลหนาวเขาอ่ะ
<laughs>
โอ๊ย <chuckles> ก็ว่าไป
หาเงินพอดีล่ะ เจ้าปิดจะพาไปไปเด้อเด้อ
ฮะแต่ข่อยก็จักสิรอดบ่รอดยี่สิบเก้ามีนานี่
รอดเป็นหยังสิบ่
เศรษฐกิจโลก
เดี๋ยวสิขายบัตรให้ดอก
รอดเนาะ
บ่ขายให้เฮ็ดแต่บุญอย่างเดียว
บ่ขายเอา
อืม
หาแต่เงินเขาวัดอย่างเดียว
เออเออเฮ็ดบุญได้เฮ็ดบุญได้
ได้เท่าไหร่ก็คือให้วัดหมดเลยบ่บ่
หมายถึงว่าจ้างหรือว่า
อยู่บ้านข่อยน่ะบ่เพิ่นบ่ให้เพิ่นบ่ให้ขายบัตร
บ่มี มันบ่มีขายบัตร
อืม
เป็นน้ำเปลือง
เบิ่งฟรี
มัน
โอ้พ่อนนท์จ้างให้เบิ่งฟรีแต่ให้ทำบุญร่วมกันทำบุญให้วัด
มันอ่ะ
เรียนวัดมือค่อยว่ากันให้มันเลี้ยวบ้านหนองคูเลี้ยวบ้านนาโพ
นับผู้ไต่ก่อนอือ
ก่อนเออ
เออ แม่น
ยังว่ากัน เดี๋ยวทำบุญเฮ็ดบุญได้บุญพี่น้อง
เฮ็ดบุญนำกัน ครับ
เห็นบ่พี่น้องเฮ็ดบุญถือเลขดูดู
แม่น
ผู้น้อยๆก็ให้ดีดี
เอออีหลี
แม่ ว่าซื้อถือยังบ่ถือ
อีน้อยให้ดีคัก
ให้ดีค่ะแล้วแต่แล้วแต่พี่น้องเด้ถ้าพี่น้อง
เออ
เดี๋ยว ๆ แต่ว่าอีน้อยน้อยหนึ่ง
แต่ว่า
อั่น
ผู้ลางคน
ซื้อเลขเป็นหยังจั่งบ่กลับ
ถามแต่เลขบ่เฮ็ดบุญจักเทื่อนี่
เออ
ก็บ่ถูก
ตับแตกบ่มึง
ซื้อเจ็ดหนึ่งตัวเดียวหมด
คือหน้าคือหลังเด้
<laughs>
อีทางหลังน่ะ
เออ
บ่เฮ็ดบุญจักเทื่อนี่
ลากกระเลี่ยงไอ้ถึงพออยู่ที่ว่า
แปดบาทมันก็บ่ท่วงว่ามันเฮ็ดบุญ
<laughs> ว่าคัก <chuckles>
มันก็เลยถือแต่หนึ่งเจ็ดออก
เออ
เจ็ดหนึ่งมันซื้อเจ็ดหนึ่งมันออกหนึ่งเจ็ด
เจ็ดหนึ่ง เออออกหนึ่งเจ็ด
ซื้อตัวเดียว
ประเทศไทยนี่เขาก็สิถูกเบิดแหล้วเนาะ
อืม
คันรู้ว่าซื้อหนึ่งเจ็ดแล้ว
มันแล้วแต่บุญวาสนาไผมัน
ของเราเคยเห็นอยู่ล่ะคือเด็ก
อืม
คือยังงวดนั้นที่ว่าก่อนถึงรถส้นแม่นว่าอุ้งอิงว่าอันวันเกิดหล่ะสิบสามแม่นบ่เอื้อย
ถือแต่ว่าถือ
อืม
ก็ซื้อสามอีพ่อวันบ่ออกเลยสิบสามมันสิออกสามสิบเอ็ด
เออ
มันออกสิบสาม
เออ
บัดนี้งวดว่านั้นสามสิบเอ็ด
เฮารู้อยู่ตัวนั่งอยู่หั้นเลย
เออ
ลอตเตอรี่มามื้อนั้น
ซื้อหยังสี่หนึ่ง
อืม
บ่ที่ว่าสิบสามน่ะ
โอ้มื้อนั้นเออสิบสาม
อ๋อคือบอกมันมา
เราบอกหลาซื้อเพราะว่ามื้อนั้นเราว่าเลขสิบสามมันบ่ออกจักเทื่อ
เออ
มีอุ๋งอิ๋งนี่ล่ะมานี่เลขสิบสามมันกล้าบอก
มันออกสามสิบเอ็ดคือกัน
มัน เออ มันออกสามสิบเอ็ด
สามสิบเอ็ดบ่ได้ออกสิบสาม
มันบ่ออกสิบสามเดะ มันมีแต่ออกสามสิบเอ็ด
อืม
สิบสามบ่ออกดอกจักเที่ย
บ่แล้วก็ซื้อเลขเสียนั่นแหล้วใช้เสียเนาะพาไปเตะบอลเนาะ
ปีฮื้อ ปีเจ็ดศูนย์ข้อยจ้างให้แล้วล่ะเด้
เลือดไหล
จังหยัง
ศิลปินผู้ไทย
บ่ปีเจ็ด
ยี่สิบ
งานยัง
ศูนย์
มีนาเจ็ดศูนย์
เจ้าเตรียมงานแต่
นาโพ
งานนี่แหละงานวัดคือกันนี่แหละ
วัดประจำปี
งานประจำปีเฮ็ดเฮ็ดกำแพงล้อมโบสถ์กำแพงแก้วล้อมโบสถ์ให้มันแล้วแหม
โอ้ยเดี๋ยวจะเราบ่ทันอยากตอบแต่ไปซื้ออย่างจะกินมาแซ่บ
อิหยัง
มันบ่ได้ยิน
อิหยัง
เอามาแม่สิเอามา
สวัสดีครับแม่ปี
โอ๊ย แก้ม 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 แก้มแก้มสกาวเดือนตั่ว
ฟังไหนมีเรื่องว่าที่แล้วคลิปเนี่ยฟังอย่างประมาณนั้น
เจ้าก็ดาย
หน้าตาคือแม่ปีแต่บางนึงก็เห็นเป็นแม่ปีเด้
แม่ว่าแล้วทุกวันมีแต่น้ำวันน้ำว่าให้เขาวัดอีกแล้ว
อุ๊ย
อ้าวเราก็คนบุญเนาะ
แม่เลาจ่อยกว่าหนูบักอย่างหลาย
เราบ่ได้ใจ
เฮ้ยสิเห็นใน
บาปคือโตเนาะ
ถามว่าจ้างเฮ็ดหยังก็เลยถาม
เฮ้ยสิเห็นหน้าเป็นผู้เอเต
ว้าย
บุญเขาวัด
แต่หุ่นก็บ่ได้แล้วอ้ายเอ๊ย
เนาะแต่งมาแต่แต่งงาน
สั่นละ ตอนนี้มาแล้วเตรียมซ้อมรำนะครับ
เอาบ่ตาย
เตรียมแล้วค่ะเรียกแล้วเพราะว่า
พี่แก้มสกาวใจพี่แก้มสกาวใจสกาวเดือน
สกาวเดือน
ครั้งหนึ่งในชีวิตเนาะ
แก้มอยู่ฉากสอง
ฉากสอง
เยี่ยม
แต่ว่าเว้าเรื่องวัดเว้าเรื่องแต่งงานแล้วมาเว้าเรื่องแต่งงาน
เจ้าจะฉากปีนี้
ออกจาก ออกสองฉาก
ไม่เห็นมาอย่างซุมมีคู่นี่มันยากตัวเนาะ
โอ้ยเบิ่งจะเล่นอาหารเลย เดี๋ยวนี้
กินข้าวกินน้ำ
กินข้าวก็ยาก
เป็นหยัง
ไป
ขากันไหมไม่พอตาย
อืม
บ่ได้กินอีนี่เครียด
อืม
มาก
ชีวิตชีวิตกูอะ
อืม
ออกสองจักฉากสองฉากวันที่ปีนี้สองฉาก
เป็นเป็นเบาหวานมันสิตาย
อืม
คือออกหน่อยแท้
ออกสองเก้า
มึงก็ไม่เครียด
กินก็ไม่เครียด
สองเก้าฉากสองฉากเก้า
กินที่หลังก็เครียด
ออกฉากหนึ่งเราไปนอนล่อเตยล่างคน
ก็เป็นหยังเนาะเฮาบัดทาเฮาอั่นตอนเฮาเป็นเด็กน้อยเฮา
คือบอกคือบอกจากสี่ฉากนะที่ได้ติปหลายแต่
ได้เด้แม่เนาะเข้มแข็ง
ก็อยากไปอยู่แต่ว่า
แต่ว่าแต่ว่ามีอัน
คนมันหลายโพดเขาบ่ให้ออกนำ
ตะเงาะแต่แอะเฮาเป็นซัมบอย
เนี่ย
อืม
เนาะแม่เป็นออโต้เอส
บ่สมอดอกล่อใส่เขาแหม
เอ้า
บ่ยิน
จะได้รับไปเที่ยวญี่ปุ่นมา
โอ้ยหัว
ม่วนอยู่
อุ๊ย หัวคัก
ม่วนอยู่
วิ่งเบาว่าหมู่บ้านนี่ล่ะหัวว่าซั่น
ม่วนแบบฟ้าว
อีเล่กับผู้ดีอีเล่เป็นหยังคือมักอยู่กับแปมพะนะเอ้าแปมบ่ผู้ดีบ่แม่
อ้าว <chuckles>
เคยไปเทื่อหนึ ญี่ปุ่นเคยไปเดี๋ยวเดี๋ยวในชีวิตแต่
เขายากบ่เจบีเขาตรวจสอบยังยากบ่
หกหนึ่งหกสอง
บ่ยากจ้ะ
ก็เลยปั๊มปึ้งเข้าไปเลยบ่
แม่นจ้ะปกติบ่ยากนะเพราะว่าบีมีเด็กน้อย
เห็นไปเห็นพ่นใหญ่น้ำเขาเทียหนึ่ง
ไม่รู้
ถ้ามีเด็กน่ะ
อืม
เขาจะเอาอะไรเด็กน้อยไปขาย
อืม
แต่ไอ้ชูกับไอ้ที่น่ะมันผ่านรอบแรกไปแล้วมันบ่ตอนตอนไปฮ่องกง
เนาะมาแล้ว
นั่งไป
ฝากพี่น้องนะครับ จะเปิดฤดูกาลแล้วนะครับ
รถมอเตอร์ไซค์
ขนมตาลมัน
วันที่
ตอนนี้
เก้าวันที่ยี่สิบนี้
ตอนนี้คนจองโต๊ะรัวๆเลย
ครับมาเรื่อยๆ เริ่มต้นที่สี่พันบาท
เอฟซีไหนเอฟซีบอกจำบอก
บอกค่ะ
หรือพี่น้องมาบ่ได้กับเมาเมาสองมือ
พี่แคมได้โต๊ะไป
อืม
ยังจ้ะ
สองร้อยสามสิบสี่
ใหม่
สองร้อย
เลาบ่ทันได้บอก
สามสิบสี่บาทบัตรที่เดิมนะใครเดิม
แล้วตอบแล้วมึงแล้วตอบแล้วมันบอก
ตอบแล้ว
ที่สาวน้อยเพชรแพงแฟนเพจ
แค่ขึ้นมาครับ
ที่กดไลก์มาสามเที่ยนั่นล่ะ
ผู้ใดผู้ใด
<chuckles> บอส <chuckles> จองโต๊ะ
พี่แก้มอัน จองโต๊ะแล้วยกโป้มาสามอย่าง
เออ
เยี่ยมนะ
อันนั้นคืออย่าง
<laughs>
รับทราบด้วยนะ
เออ
เขารู้เขาบอกว่ารู้ว่าเฮียงนะ
ทราบแล้ว
<laughs>
รับทราบ
พี่น้องก็กินข้าวกินกับเทียมเนาะกัน
โอ้เสียบหลายมันอีกพอได้ไข่กับเบิดจานหนึ่งปลากระเบิดอีกป้อมปลากระเบิด
อืมดีแล้ว
ข้าวเหนียวก็เลยยีเบิดทิพ
แล้วว่าล่ะ
บ่ค่อยกินข้าวแซ่บปานใดเลย
เอาหน้ามา
เบิดไปแล้วเนี่ยสองติด
เดะน่ะ
เอา
เบิดไปแล้วสองติด
โอ้มีเด็กเสิร์ฟเด็กเสิร์ฟ
อืม
น้อง
อย่าให้เด็กเสิร์ฟทิปนะ
เนาะ <chuckles> ฮะ
ทำไมอ่ะ
แถวเรื่องเหลือง
โอ้
เราเฮ็ดที่เป็นเด็กเสิร์ฟ
<laughs>
เอา
มันเหลืองอีหลีแต่นั่งเลย
แม่เอาขนมมาฝากหลานเนาะ
มือ
มาโอเคครับคลิปนี้ฝากพี่น้องสมี
นี่
ทางนี้
อยู่ดีมีแห้งสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยสุขทุกคนครับ
บ่ บ่เหลืองดอกเนี่ย
มันออกม่วงๆรู้สึก
<laughs> ออกเขียวๆดิ
ออกไปทางเขียวๆผู้
<chuckles>
แควบ่
ดี อืม
เอาเดี๋ยวของหวานต้มไทยเพี่ย
เอฟซีเลยบอก บอกจะมา
อืม
ของหวานต้มไทย
ยินแล้วนะ
เอา
เออ
ที่กินอยู่มันเป็นตาแซ่บไง
นี่หนึ่งไม่ไหม้นี่กันน้ำตาลเนี่ยจะแซ่บอยู่ดีกว่า
เออ
ขนมตาลเนี่ยไม่ต้องมันหนัก
ว้ามันเจ็บชอบ
โอ้ยจะมาติด
เอา
แม่นหยังคือฟ้ง
จักพอแป๊มก็หงึกจะได้เด่นแล้วจะกูลูกแม่ปรับ
<chuckles> พากันระแวง
เป็นเมียนี่
เป็นยันดีเลยล่ะปอมแปม
ไม่ไม่พี่แก้ม
ฮะ
มันเงียบอยู่แต่หนาหลังเนาะ
ลูกตาล
ขนมตาล
เออ
ยังว่าแต่กินข้าวอิ่มมาเดี๋ยวนี้
ถ้าเก็บจอยอย่างไปหนามัน
เอาจ่งไว้ให้แหน่จักอัน
กินเขาอิ่มแล้วของหวาน
แม่บุตร เอาของหวานไปเสี่ยงไว้หล้าแหน่
ขนมตาล
อย่างไปนอนโอ้ยเรานอนอยู่ทักคุณ
เลานอนอยู่ห้องกลางพู้นแหม
ว่าบาป
ห้องเลาแหม
แต่ผู้หอนแล้วประกาศหอนเราละซัวเอาไหมสวัสดีค่ะ
เงื่อนมันอยู่กับเรื่องสี่ บ่แม่นเงื่อนอยู่ไหนเรื่องที่เด้
ฮะ
ว่านอนกลนไหลละหือ
บ่หอดอกเรานอนอยู่ฟังคุณ
ผู้ใดกินเขาผู้
อ๋ออ๋อ
ไปอยู่ฟังนี้ได้ยิน
ใดกินเขาเขาก็เป็นตาแสบตัวบรรยากาศทั้ง
โอ้
มุบมับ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 
บ่ได้ใส่มันแสบคือรถบ่ได้เฮ็ดเกี่ยวกับรถได้หลาย
นั่นล่ะมันจั่งแซ่บมันจั่งนัว
ดีอยากกินแต่ทอดปลาทอดปลาอย่างนี้
อืม
กินไปแล้วเดี๋ยวอันใด
เออแต่มาแก่
อืม
มาไปแกงให้
อีก
เอาล่ะค่ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ
เอา